ฝันว่าตัดผมหมายถึง การฝันว่าตัดผมนั้นสามารถทำนายได้ว่า ญาติมิตรที่อยู่ห่างไกลของเจ้าของความฝันกำลังจะส่งข่าวมาถึง และโดยส่วนใหญ่แล้ว มักเป็นข่าวดี เพราะการที่ฝันว่าได้ตัดผมนี้มีความหมายในทางที่ดี หรืออีกนัยหนึ่งก็มีความหมายว่าเจ้าของความฝันนั้นอาจกำลังจะเดินทางไกล อีกทั้งการฝันว่าตัดผมนั้นยังหมายถึงเจ้าของความฝันที่กำลังมีเคราะห์อยู่ ก็ถึงเวลาที่จะหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว ให้สบายใจได้ ส่วนคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้น สามารถรักษาตัวให้หายขาดได้เร็ววัน การฝันว่าตัดผมในความหมายที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน มีความหมายว่ากำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องงานที่รอคอย คนที่สมัครงานใหม่มีโอกาสที่จะได้รับการเรียกตัวไปเซ็นสัญญา ได้เริ่มต้นทำงานใหม่ คนที่ตกงานหรือกำลังหางานอยู่ ก็เตรียมตัวเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ทำธุรกิจ ความฝันแบบนี้มีความหมายว่าให้ระวังข้อผิดพลาดในการลงทุน อาจจะมีการตัดสินใจลงทุนผิดพลาด และได้รับผลตอบแทนมาน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้ ดังนั้นหากคิดจะลงทุนทำธุรกิจใดๆในช่วงนี้ ต้องใช้ความรอบคอบ ในการตัดสินใจให้มาก งานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศอาจเจออุปสรรค มีความผิดพลาดในการสื่อสาร นอกจากนี้อาจมีโอกาสหลงเชื่อคนผิดที่ทำให้การตัดสินใจใดๆเกิดความผิดพลาดได้ง่าย สำหรับการฝันว่าตัดผมในความหมายที่เกี่ยวกับความรัก หากเจ้าของความฝันเป็นคนโสด มีความหมายว่าต้องรอไปก่อน เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้ยังไม่ถูกใจ หรือไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ส่วนคนที่มีความรักแบบซ่อนเร้น ให้ระวังจะถูกเปิดเผยความสัมพันธ์ ลับๆนี้ คนมีคู่อาจมีเหตุให้ต้องห่างเหินกัน อันเนื่องมาจากการเดินทาง ถ้าฝันว่าตัดผมให้คนอื่น หากเจ้าของความฝันฝันว่าตัดผมให้กับคนอื่น มีความหมายว่าเจ้าของความฝันมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หากคิดเสี่ยงโชคก็มีโอกาสสมหวัง ได้รับโชคลาภอย่างที่หวังเอาไว้ ทิศทางของโชคอยู่ทางทิศตะวันออก และมาจากคนผิวสองสี ส่วนความหมายทางด้านการงาน ให้ระวังการทำงานผิดพลาด ควรใช้ความรอบคอบในการทำงานให้มากขึ้น ในช่วงนี้อย่าไว้ใจใครในที่ทำงานมากเกินไป เพราะอาจถูกการเมืองในที่ทำงานเล่นงานเอาได้ รวมถึงลูกน้องอาจทำเรื่องให้เดือดร้อน ทีมที่ทำงานอาจมีความขัดแย้งจนถึงขั้นแตกหัก หากเจ้าของความฝันเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ อาจพบว่าไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นัก จึงเป็นช่วงที่ต้องทำงานหนัก และแสดงฝีมือที่มีอยู่ออกมาให้เห็นเพื่อเป็นการพิสูจน์ตนเอง การฝันว่าตัดผมให้กับคนอื่น ในด้านของความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบคู่ที่มีอายุมากกว่า ส่วนคนมีคู่ให้ระวังมือที่สาม อาจถึงขั้นต้องเลิกลากัน และอาจจะเปลี่ยนไปคบกับคนใหม่ เลขนำโชค เลขเด่น ศูนย์ สี่ เจ็ด เลขรอง หกเก้า สามสองเจ็ด ห้าศูนย์สาม เจ็ดห้าห้า